ก็
เนี่ย
โอ้ ทรงผม
เนี่ย ยูทูบนะ
ถ่าย ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านนอกบ้านเฮานะครับ อยู่ทุ่งอยู่นาครับผม วิถีอีสานครับผม อยู่ทุ่งอยู่นาครับ เพราะว่าอยู่ทุ่งอยู่นาแล้ว ปกติคนเฮาที่อยู่ทุ่งอยู่นาแล้ว มันก็หากับข้าวกับปลายากเนาะครับเนาะ ก็หายิงนกครับผม
หนังสติ๊ก
ใส่โดยการที่ว่าในใส่หนังสติ๊กนะครับ ยิงนกนะครับ วิถีอีสาน ยิงนก ยิงนกเพื่อการอยู่รอด เพื่อที่ว่าเฮาสิได้กินอิหยังจั่งซี้นะครับ ยิงนกตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม ตอนนี้อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม นี่ครับ วิถีอีสานครับผม อันนี้ก็นก ก็หาอยู่หากินนะครับ ตามภาษาอีสานบ้านนอกเฮาก็นก คือว่านกที่เฮาหามาได้นะครับ ตามที่ว่านะครับเนาะ ว่าเฮามาอยู่กลางทุ่งนา เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีอยู่มีกินนะครับ มีข้าว มีข้าวกะมีแต่ข้าวแหละครับ แต่ว่าบ่มีกับ แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้วิธีเฮ็ดจั่งใดว่าเฮาสิมีกับข้าวกับเฮ็ดหาอิหยังที่เป็นกับข้าวนะครับ ก็คือนกนะครับ นกนี่บ่แม่นนกที่เป็นสัตว์สงวนนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ มันก็จะบอกเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนานะครับ วิถีอีสานโบราณบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินกับนกกับหนูครับผม เพียงแต่ว่าบ่มีหนูนะครับเนาะ